สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักของ Xaomi มานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะสวยเหมือนในรูปไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย ด้วยความที่เราชอบสีขาวเนาะ สไตล์มินิมอล เราก็ต้องเลือกเครื่องชั่งที่เข้ากับเรา นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะเป็นดิจิตอลนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ของ Xaomi นะคะ เปิดตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ ว้าว นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีห่อพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ว้าว ก็จะเป็นสีขาว แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าด้านไหนด้านหน้า อ๋อ เขาต้องใส่ฐานด้วยนะคะ ด้านนี้เป็นด้านที่ต้องใส่ฐานนะคะ แกะดูก่อน อ๋อ ด้านนี้ค่ะ นี่ ก็จะมีหมุนอยู่ แสดงว่าเขาใส่ฐานมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่ง พร้อมใช้งานเนาะ